สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ หกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Thanapat Bg เงิน ลำดับที่ สองสามหก ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto guṇehi dharamāno dāni paramāhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name raṭṭhabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name raṭṭhabhūtavisuddhidhāraṃ, saṅghaṃ name raṭṭhabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, anonyañyuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva tathā tiṭṭhante, ekaṃ vinā taditare samasambhavena, loke kadāci ca cire ca pātubhūtaṃ, gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ, viññūhi paṇḍitajanehi vijānarūpaṃ, lokañhi kehici katthañcupalabhanīyaṃ, kesaci buddhuviditaṃ guṇakāyatāya, nāmehi yeva janatāya visuddhampi samupassataṃ, มนสิสุทธปสาททานัง ปุณณสิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะ สารนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานาสัจฉิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเรสมาลโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอาถากุสเรหุปเสวนียัง ปาเนหิกาปิสัส ละนังคมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคธัมหะหันติงติวังคานานีสุนมัสสมนาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปัสสนจิตตาสัทธานุปริจริยาสถารตาจะมุนเนนะตัทธะ สุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิวิสุวัตุ โหนตุ โยเจทะธัมมวินยัมหิ ปมาณภูโตโลกุตราภิสัมมโยนิคโตสุพลนัง ตัสโสปนิสสายะ จายายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหามราปกันโนสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมัลลัสสะปะสาวินิโมจยันโตปะเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสานาถจวินายกัจจะตันติชสาติชนะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสมินตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุตัสสีสีโลกัสสะ วิสุทธิมะขังนิยานิโกธรรมัทรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันททาหังตันติชสาติชนะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสมินตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุปกิเรสะเชตา สันโตสยังสตินิโยชโกจะสวาขาตัทธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธัง สามาสีเรทินติ ตันเตชะสาเตชนะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสัง คัสสาปิวิสุทธสีรทินติโนนะโมโอมาตายารัตตัสสะรัตนันตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมการปภาเวนะวิคาชตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกาสมัยังภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสังคิงปัญจมติ หิ ภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุญญนาสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจะอาคาโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังอิตถโหสีอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสังคิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจะยันนุนะมยปิเยนะภควเตนุปสังคเมยามะอุปสังคมิตวะภควโตสันติเกปเจกคาถาภเสยมติอาคาโคตาเทวตาเสยทัปปินามะภรวาปุริโสสัมมชิตังวะพหังปสาเลยะปสาลิตังวะพหังสัมมิเชยะเอวามิวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควโตปุระโตภหุระหังสุอาคาโคตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอนังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอปสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายสมาคตาอาคาคัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอาคาโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอปสิตตาภิกขโวธรรมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสาราทีวะเนตานิขเหตวะอิตริยานิลคติปฏิทาติอาคาโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอปสิ เจตวาคีรังเจตวาปริสังอันทคีรังอุหังจมหิชาเตจรันติสุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนคติอาคาโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอปสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสติอปายภูมิงปหายมนุสังคีหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาคาโคภควาภิกขุอมันติสีเยปุญญนะภิกขเวทัสสุโลกทัตตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติคถาคตังทัสนายภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานะเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยทัปปิมหะเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานะเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสติสยทัปปิมหะเอตระหิอาจิขิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุทัตถะสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวันพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตทโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาทัตถสิตาเยสิตาสิริขปรปหิตตสมหิตาปุถุสิหวสาลินาโลมาสัมสพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัจจสเตนะตวาวาเนกปิรวัฏวีตตุอมตยิสัทธาสาวเกสาสนิรติเทวกายาอภิกตาติวิจารตาภิกขโวเตจะอัตตปมะกะโลสุตวะพุทธศาสนาเตสัพพหุระหูยานังอมนุสสนทัสสนังอเปเกสหมัทสุง สหสหสหตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันทมัทคุงทิสาสภาพุนาอาหุทันจะสัพพังอภิญญายะววิขิตวานาจักขุมาตตุอมตยิสัทธาสาวเกสาสนิรติเทวกายาอภิกันตาติวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคีระหิอนุปุพโสตัสสะสหัสสาวายะขาภุมมะกเปโลทวาเอทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยัสสสิโนมุทธมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังชาสหัสสาหิมวตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยัสสสิโนมุทธมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังสัตตคิราติสหัสสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยัสสสิโนมุทธมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเตสุราสหัสสายะขานานันตวันนิโน อิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโน ยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานะเวสสามิตตปัจจสตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานะคุมพิโรราชคหิโกเวปุลลสานิเวสนาปิญโยนังสัตตสหัสสังยะขานาปริปุปัสสติคุมพิโรราชคหิโกโสภคาสมิติงวานะปริมัจจติสังราชาทัตตารโนปัสสสติคันขพนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิทัสสะพหะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานะ ทักขินันจติสังราชาวิรูโหตปสสตินะคุมพานานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิทัสสะพหะโวอินทนามามหาปรา อิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานะปริมาทิสังทัตตรโน ปริมะจะทิสังราชาทัตตรโนปัสสสติ นะ ปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโคปสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิทัสสะพหะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานะอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสสติยาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิทัสสะพหะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานะ ปริมาทิสังทัตตารโนทักขินีนาวิรุหะโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุบรุอุตรังทิสังจัตตโรติมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทันทลมานาอนังสุวรรณิกเปรวัฏวีทิสามายาวิโนทัสสะอาคุวจนิกสภามายากุเวรุเวเวรุวิภูจาวิพุตโตสหจันทโนกมะเสโนจากินุนานุเนนานุจะปนาตุอุปมโนจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะกันขโพนโรราชาชโนสโพอาคุปัญจสีโคเจวะพิมพรุสวัชสะเอเตจนิจรชานโนคันขปสหราชพิโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวานาอาทาคูนามภาษานาคาเวสาราสหคัญชกาคัมภรสตราอาคูปายคาสหยติพิยามุนาทัตรนาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงวานาเอราคาราชีสหสหารันติทิพาทิชาปังคีวิสุทธจักขุวิหายสาเตวนามนปตาจิตตาสุปนะอิติเสสานามาอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนโตขิมมะกาสิพุทโธกันหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตถีนะสมุทังอสุรสีตาพาตาโลวสวัสสิติอิทิมันโทยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวนัสสาวิปจิตติสุจิตติจะ ปหารัตถุนมุจิสหสตัญจะปริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสนหิตวะภริเสนานะหุพัทธมุปคมุสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวานัง อาโปจะเทวาปนวีจะเทโชวายุสัทธาคามุงวะรุณาวรุณาเทวาโสโมจัญญสัสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสทากายสพเพนันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังเมนุจเทวสหาริจะอสมาจทุเวนยมะจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมะคูโปลคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมะคูโปลคิตานักขตานิปุลคิตวาอาคุมันตรวาหากามาสุนังวัสโวเสโนสักโคปะคาปุลินทัตโตทัสสิเตทัสทากายสพเพนันตวันนิโน อิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานาอัฏฐคุสหภูเทวาชาลมัคคิสิคาริวะอรินคาจาโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวะรุณาสหชัมมาจะอันจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสีโนทัสสิเตทัสทากายสพเพนันตวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานาสามนามหาสามนามนุสามนุสุตตมะขินาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาตาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิติทัสทากายสพเพนันตวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวานาสุกาการุมหาอารุณาอาคูเวนันสสหะอุทตะไคหะปะโมขะอาคูเทวาวิจักขณสตมัตตหาราคาชามิสกาจยสัสสิโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสสิติทัสทากายสพเพนันตาวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานาเขมิยาสุติตายามาคณกาจยสัสสิโนสัมพิตการามสิทธาจตินามาจอาสวานิมานรติโนอาคูอาทาคูปรมิมิตาทัสสิติทัสทากายสพเพนันตาวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง สันเนเตเทวานิกายาสเพนานันตวันนิโนนามันวเยนะอาคาชุงเยจนิตสสหะสหะปบุญทชาติมัคคีระอุตตินมนาสาวังสเขโมนตาลังนาคังจันทวะอสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมัตโตสหสานังกุมโลทิโสจะสุภคาสมิติงวานังสหสัพพมะโลกานังมหาพมาทิติตติสุปปัญโยชุติมันโตปิสมากายโยยสสิสุทัสสิทธอิสระอาคุปเจกวัสวัติโนเตสัจจมนาโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสเพอภิกเตสินเทเทเวสภมะเกมาลสีนาอภิกามิภาษากหาสมันทิยาเอถคหาธาพันธถาลาเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปริวาริธามาวมุจิตถโกจินังอิติตถามหาสีโนกันหาสีนังอเปสยิ ปนินาตรมหาจัสสาลังคตวานพีระวังยถาปวุสโกเมโตธนายันโตสวิจุโกสัทธาสุปจุทาวติสังกุโตอสยังวสีตัญจะสัพพังอภิญญายาววิคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสนิรติมาลสีนาอภิกันตาเตวิชนะทภิกขโวเตจาตปมะกะโลสุตวะพุทธศาสนาวิตราเหหิปกามุนิสังโรมิมปีอิชยุสเพวิชิตสังคามะพยาคิตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุธาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปัจจุทานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปณิรูปเทสวโสจะปุเพจะกตัญบุญญตาอัตตสมาปรินิจจเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจะสิปจวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจะเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปนานังปุตตทารัสสะสังคโหอนาคุราจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยะจะยาตตยาตกานันจะสังคโหอนาวชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมังอารติเวรติปปมัชฌปมาจะสัญญโมอัปปมาโน จะธัมมิสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสัญญุนีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสาวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันธีจะสุวัจสตาสมานานันจะทัสนะกาเลนะธัมมัสสากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยะจะ อริยสัจจานะทัสนังนิพพานัสสชิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธสาโลกธรรมมีหิจิตตังตัสนะกปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาสิตานิกตวานะสัพพัตตมะปราชิตาสัพพันตาโสถิงขัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจจิวิทังอิตวาโหรังวาสักเคสุวายังรัตนปณิตังนะโนสามังอัตถิสัตตถาคตินะเอตัมปิพุทเทรัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวิราคังอามาตังปณิตัง ยะทักขนาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมมะ ธัมมีนะสมัตถิกิจจิอิตัมปิธัมเมรัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยัพพุทธเสโทปริวัตยิสุจิงสมาธิมานันตริกัตถมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปะ เยปุคราอัฏฐสตังปสัทธาจิตตาลิเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภรานิเอตัมปิสังเครัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตาอะมะสาทันเหนะ นิกานิโนโคตมะสาสานัมหิเตปฏิปทาอะมะตังวิไคหะรัฐามุทานิพุทธิพุชฌมานาเอตัมปิสังเครัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรานังนะวังนติสัมภวังวิรัตจิตตายะติเกภวัสมิงเตพินะพิชาอวิรุหิฉันทานิพพันติทีรายทยัมปฏิโปเอตัมปิสังเครัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสสวะอัตตหาเวชิตังเสยโยยาจยังอิตราปชา อัตตทันตัสสะปุตตัสสะนิจจังสันตะ สันนตจาริโนเนวเทโวนคันคภูนมาโรสหพามุนาชิตังอปชิตังกายิราตถารุปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกตปุตตสูตรปัสสิตามิตังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเตนะเตถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรามปรายมาอิติกิรายมาปิทากสัมปเทนะมา ตกาเหตุมานายะคเหนะมา อาการปริวิตเกนะมาทินนิ ทินทิพินนานคติยามาภัพพรูปตายามาสามโนโนครุยถาตุมิหิอัฏฐนาวัชเนยถา อิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวินูครหิตา อิเมธัมมาสมันตาสมาธินาอหิตายะทุกขายสังวัตติอัฏฐตุมิหิอปะเหยถายถาตุมหิอัฏฐนาวัชเนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมา วินูปัสสนาอิเมธัมมาสมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุมิหิอุปสัปปชะวิหเรยถติบทที่สิบห้าบทสูตรอุปนีย อุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิตมปมายุงชรูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังพยามรณีเปขมโนอุนานิกยิราธะสุขาวหานิอุปเนยติชีวิตมปมายุงช รูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรณีเปขมโนโลกามิสาปะชาหิสันติเปโค โยธากายเยนะสังคโมวาจายะอุทเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติ ยังชีวมโนปะ กะโรติปุณณังธัมโมหาเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขา มาวหาติเอสานิสันโสธัมเมสุจินเนนะคุตคติงขัจฉันติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิมพินทติทุกขีเอสามะโควิสุทธิยะสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิมพินทติทุกขีเอสามะโควิสุทธิยะสัพเพธัมมาอนินตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิมพินทติทุกขีเอสามะโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกันธานามิเกทุติยังอหุตกิกา เตนะ ทันนายะเมธาวีตังไคเหยะอปัณณกังพาหุงเวสรนังยันติปปตานิวนานิจะอารามลุขเจตยานิ มนุสสาพยทัชชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติโยจะพุทธจัธัมมจัสังฆจัสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัพ มัปปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกสะ ทุกขสมุปปาทังทุกขสะจะอติกะมัง อริยจะอานังคิกังทุกขูปัสสมะคามินัง เอตังโขสรณังขีมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวด ภัทเท รัตตคาถา อตีตังนาวาคะเมยะ นะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถตีนัมปหินันตังอัปปัม ตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปันปุนปันนันจโยธัมมัง ตัทธตัทธวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตัง วิถามะนุภูหาเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวะกิจมาตาปังโกชนา มรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขารันเตนะ มหาเสเนนะนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโห รัตต มะตันติตัง ตังเวภัตเตกะรัตโตติ สันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนาคิโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนาคิโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนาคิโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมัทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังคารัสสามิกัญญาณังวาปปะกังวาตัสสะยะทายาโทปวิสสมิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมหิหิ อภินหารปัญจเวกิขับพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปตตาจนิพทุกขาพยปตตาจนิพพยาโสกปตตาจนิพโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอามิหิสัมปทางบุญนัสสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขาชัตตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปจเจกานันจยังพระอรหันตานันจติชินะลักขันพันตามิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทนาคาถาหันธรรมยาปฏิทนาคาถาโยพนามสียาเทวตาสันติวิหารวาสีนิทุเปนะเรโพธินเรตหินตหินตาธรรมะทาเนนะภวันตุพุชิตาโสติงกโรเตนะวิหารมัทเรเทราจมานา นวกาจภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจติสานิคามาจอิสราสัปปานภูตาสุสิตาภวันตุติชาราภุชาเยปิจทัสสัมภวะสังสีทชาตาภโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจติสัพเพปิทุกขสักโรสุทังขยังยาตุจิรังสทังธัมโมธัมมัทราจปุคระสังโฆโหตุสมุโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอาหิระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปปุเนยมะธัมมิอริยปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทคณา หันธรรมยังปฏิทนคถาโยพนามสีปุณณสิตานิกตัสสะญาณานานิกตานิเมเตสัจจะภาคิโนโหนตุสัตตานันต ปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะมหามาตาปิทา ทะโยทินนาเมจายะทินนาวาอันเนมนัตตเวริโนสันตาทินตันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกจตุโวกาลาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานันเมอนุโมทันตุเตสยังเยจีมังนาปชานันติเทวาเตสังนิวาทะยุง มายาทินนานะบุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาสพเพสัทธาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนขิมปทานจะปปนตุเตสสาสิ ชนะ ตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกาลและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดถ้าสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบท สวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศเดิมมณีที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุก ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน